กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ ที่เขามาหับเบิงหับชมทั้งสองลุงใหญ่อยู่ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงใหญ่เด้อพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณขอบมกขอบใจหลายๆที่ให้เกียรติติดตามทั้งสองลุงใหญ่ ตั้งแต่ต้นตลอดมาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะอันนี้ก็เข้ามาทั้งเฮือนน้องสาวอ้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเป็นแม่ฮ้างหรือแม่หม้ายหรือว่าผู้สาวเฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะ เฮาสิได้เข้าไปสัมภาษณ์พร้อมๆกันพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็ มีเคสช่องอื่นเข้าไปสัมภาษณ์หลายแล้วเนาะแต่ลุงใหญ่ก็สิเข้าไปเป็นเคส เลขของลุงใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะออกเข้ามาเยี่ยมยามตามข่าวทางเฮือนน้องเพิ่นก็คือ อย่างที่เห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย เอาเฮาก็สิได้จับบริเวณเลาะเฮือนน้องเพิ่นให้เบิ่งก่อน หรือว่าการเป็นอยู่ของน้องเพิ่นจังใดเฮาจังสิได้เข้าไปถามเนาะ อ่าเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยมาฮอดแล้วเฮาก็ต้องเบิ่งบริเวณเรือนซานเพิ่นก่อน หรือว่าเพิ่น การสัมภาษณ์เฮาสิเป็นแนวใดเนาะหรือว่าเพิ่นสิว่าเออทุกข์ยากบ่แนวใดเฮาก็ต้องให้พ่อแม่พี่น้องได้รับเบิ่งเฮือนซานเพิ่นก่อนเฮาจังเว้าได้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จับ บริเวณเลาะๆเฮือนเพิ่นเนาะพี่น้อง อืมเป็นจังใดเฮาก็สิได้เข้าไปสัมภาษณ์พร้อมๆกัน หรือว่าเพิ่น เป็นจังใดแม่ฮ้างผู้สาว แม่ม่ายเฮาก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ย ก็สิได้เข้าไป สัมภาษณ์ พร้อมๆกันแต่ขออนุญาตบาดคำ จับ บริเวณแถวเฮือนน้องเพิ่นไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสบายดี
โดย สบายดี
เดี๋ยว
โดย
อ่าเข้ามาก็ขออนุญาตถามชื่อเนาะชื่อหยังเด้เนาะ
ชื่ออ้อ
โดยอายุเท่าใด
อายุสิบเก้าปี
สิบเก้าปีโดยอ่า อ่ามาฮอดมาถึงก็ถามชื่อถามเสียงอายุก็ฮู้กันแล้วเนาะ โดยขออนุญาตถาม ครอบครัวเนาะ ครอบครัวน้องมีกันจักคน
มีห้าคน
ห้าคน น้องน้องนี่เป็นลูกคนที่เท่าใด
น้องเป็นลูกคนที่สาม
คนที่สามโดยพ่อแม่ยังเบิดเนาะ
โดย
โดยทั้งเอื้อยทั้งอ้ายมีครอบครัวกันเบิดแล้วบ่
มีกันหมดแล้ว
มีเบิดแล้วถือว่ายังน้องคนเดียว
ยังน้องกับน้องชาย
อ๋อ กับน้องชายอีก
น้องชายสองคน
โดย ที่ผ่านมาน้องเรียนจบฮอดปใดฮอดมใด
ป. ห้า
ปห้าก็เลยเลยออก
โดย
โดยการออกเรียนนี่เป็นจั่งใดคือบ่เรียนต่อให้มันจบลูก
บ่มีเงิน
บ่มีเงินต่อ
โดย
โดยอะ
เราก็ออกโรงเรียนไปหารับจ้างแบบเอาน้อง
อ๋อ
เลี้ยงเด็กน้อย
โดย อาชีพนี่คือเฮ็ดนาบ่
โดย
โดยน้องนี่ยังบ่ได้สร้างครอบครัวบ่หยังเนาะยังเป็นโสดอยู่เนาะ
โดย
โดยมีอาชีพติดตัวบ่ลูกแบบว่าที่นอกจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วเฮามีอาชีพหยังแบบว่าเฮาสิหาเงินหาคำไปซั่นนะ
ก็ตั้งหลักหลักไว้ว่าสิไปเป็นแดนเซอร์
โดยอ๋อแดนเซอร์แบบว่าไปนำหมอลำบ่หรือว่าแนวใด
แม่น เป็นนำหมอลำ
อ๋อก็แค่คิดบ่หรือว่าได้ลงมือทำแล้ว
ได้แบบซ้อมเต้นซ้อมอิหยังแล้ว
อ๋อได้สอบเต้นแล้วได้ออกงานแล้วบ่
ยัง
ยังอยู่เป็นแนวใดคือว่า
เพราะว่ายังบ่มีงานเดะเขายังบ่ได้จ้าง
อ๋อเออแบบว่าน้องหากำลังเริ่มเฮ็ดอันช่วงนานี่บ่
โดย
โดยบัดนี้ก็กำลังสิเก็บเกี่ยวข้าวนาปีกำลังแล้วเนาะ
โดย
โดยท่านได้ออกงานอยู่กำลังซ้อมไว้
โดย
โดยอ่าคือว่าน้องมักบ่หรือว่ามันจำเป็นลูก
มันก็แบบจำเป็นนำแหน่ก็มักนำแหน่แบบนี้นะ
อื มหนึ่งมาเราจบ ป.ห้า มาเราจบ ป.ห้า มานี่ได้ใบประกาศบ่มีบ่
ก็มี
มีอยู่แต่ใบประกาศม.ห้า ป.ห้า มันสิสมัครงานหยังบ่ได้บ่
โดย มันก็สมัครงานยังบ่ได้
โดยเราก็เฮ็ดงานได้แบบว่าเราต้องมีความสามารถนำตัวเราจั่งเฮ็ดได้เนาะแบบว่าเข้าโรงจักรโรงงานนี่คือสิบ่ได้เนาะ
โดย โดย
โดยน้องก็เลยว่าไปสมัครแบบว่าเป็นแดนเซอร์อ๋อเป็นแดนเซอร์แบบไปหมอลำออกงานออกหยังหั้นเนาะ
โดย
อืมโดยอ่าเขาขออนุญาตถามอีกเนาะครอบครัวเรือนชานน้องนี่พอข้าวน้ำแบบว่าการอยู่การกินนี่การเงินนี่ครบบ่มีพอใช้พอจ่ายแม่นหยังอยู่บ่
ก็บ่พอใช้บ่พอจ่ายดอก เราก็หาเช้ากินค่ำไปมื้อมื้อไปวันวัน
อืมข้าวน้ำกุ้มปีอยู่บ่
ก็บ่กุ้ม
บ่กุ้มเนาะ
เราไปเฮ็ดนากับแม่ใหญ่ แบบนาก็บ่แม่นนาเรา เป็นนาแม่ใหญ่แบบเราไปเฮ็ดกับเพิ่น
อ๋อ
เพิ่นก็ปันข้าวปันน้ำให้กิน
โดยโดยโดยอืมแบบเฮ็ดเวียกครัวเรือนชานนี่ก็บ่กุ้มอยู่กุ้มกินเนาะ
โดย
แบบว่าทางน้องก็บ่มีงานเฮ็ดว่าซั่นซะอ๋อน้องก็บ่มีอาชีพติดตัวอีกเนาะเรียนก็บ่สูงอ่าก็บ่เป็นหยังน้องเนาะขอเพียงแต่เราดุมั่นเนาะขยันหมั่นเพียรไปเราก็สู้ไปบางเทื่อเราก็ชีวิตพ้นการทุกข์ยากก็คือว่าความ
โดย โดย อีกอย่างก็อยากไปหาเงินอยู่ฝั่งไทยพู้นแหละ พอได้ให้พ่อแม่
อื
เอาฟืนเอาไฟเข้าเรือนฟืนไฟก็บ่มี
มโดยอ้าวไฟยังบ่มีบ่
บ่มี
อ๋อยังบ่มีไฟเข้าเรือน
โดย
การการเป็นอยู่แต่ละมื้อมันก็ลำบากตั่วบ่มีไฟเนาะ
โดย
อ๋อไฟก็ยังบ่มีเข้าเรือนนี่เนาะเรือนก็ลักษณะแบบยกพื้นแบบนี้โดยคือว่าอ๋อโดยคือว่า น้องก็คิดว่าอยากไปหาเงินหาคำอยู่เนาะ แต่ว่าการไปมันก็ต้องใช้ทุนใช้ฮอน หรือว่าเฮ็ดบัตรสปอร์ตว่าซั่นเนาะ
โดย เฮ็ดบัตรสปอร์ตก็ประมาณสามพันกว่าประมาณนี้
อืมเฮ็ดบัตรน่ะประมาณ สามพัน กว่าหรือว่าค่ารถค่าหยังไปอีกก็ประมาณ สี่ห้าพัน พู้นแหละเนาะ
โดย
จั่งสิฮอดพี่น้องเอ้ยต้องเฮาเฮ็ดถูกกฎหมายเข้าไปเนาะแม่นเข้าไปก็คือว่าแต่ผ่านมานี่ก็น้องก็ยังบ่ได้มีแบบว่าคนมาโอ้มาลมแม่นหยังบ่
เคยมีอยู่
เคยมีคนทางใด
แต่ตอนนี้บ่มีแล้ว
ที่
โดย
ถือว่าตอนนี้โสดเนาะ
โดย
โดยเฮาก็ขออนุญาตถามอีกที่ที่ผ่านมาน่ะที่น้องว่าเคยมีนั่นเป็นคนทางใดคนทางเฮา
ทางฝั่งไทย
คนทางฝั่งไทยคือคือพี่น้องเพื่อนบ้านเฮาเองเนาะ
บ่ อยู่ทางคนไทย อยู่ทางฝั่งพู้น
อ๋อคนไทย
โดย
โอ้คนไทยเลยโดยก็ได้คบกันมากับเพิ่นก็จะประมาณจะฮอดปีบ่หรือว่าฮอด
บ่ฮอดปี มีแต่เดือนปลาย
อืมอ่ามันมันประมาณว่าเดือนปลายนี่ก็ก็น้องมั่นใจจั่งใดว่าสิคบกับเพิ่นหากะ
เราก็แบบคุยเราก็คุยกันหั้นนะ
หากะแค่เดือนหนึ่ง
เราก็คุยกัน
อ๋อหากะคุยกันมันแสดงว่าที่
เราก็ศึกษาดูใจไปกับเพิ่นแล้วก็พอมาแบบ
อืมแสดงว่าที่ผ่านมานี่น้องยังบ่ได้มีความรักกับไผเลย
ยังบ่มีเลย
ครั้งแรกกับเพิ่นนี่
โดย
อ๋อครั้งแรกกับเพิ่นนี่ก็เป็นจั่งใด
แล้วบัดนี้เราก็แบบศึกษาดูใจกับเพิ่นมาเนาะ แล้วก็บัดนี้
โดย
มาบัดนี้คุยกันกับเพิ่น แล้วบัดนี้เพิ่นก็เงียบไปเลย
อ๋อครั้งแรกเนาะรักครั้งแรก
โดย
<laughs> รักครั้งแรกก็ถือว่าบ่สมหวังบ่หรือว่าแนวใดหรือว่าเพิ่นเงียบไปแบบใด
เพิ่นเงียบไปแบบคือสิแม่นแบบเพิ่นมีผู้สาวใหม่
ติ
ประมาณนี้แหละ
อ๋อน้องรู้ได้จั่งใดแบบว่าจับจุดบ่งใดได้ว่าเพิ่นมีผู้สาวใหม่
ก็เห็นเพิ่นขึ้นสถานะว่ามีแฟนแล้ว แต่ก็บ่รู้ว่าผู้ใดก็บ่รู้
อ๋อ
แต่ว่าเห็นเพิ่นขึ้นสถานะว่ามีแฟนแล้วหั้นนะ
อ่าแต่ตอนน้องที่คบกับเพิ่นนั่นน่ะน้องบ่ได้เข้าเบิ่งแม่นหยังเพิ่นบ่เพิ่นบ่ได้เปิดเผยตัวจริงหรือว่าเพิ่น
บ่เพิ่นบ่ได้เปิดเผยตัวจริงเลย มีแต่แบบเพิ่น
อ้าวคือว่าสิคบกันซะ
ก็มีแต่แบบเพิ่นก็แบบคุยคุยกันศึกษาดูใจไปกันหั้นนะ
อื มบัดนี้พอโดนไปแล้วก็น้องเข้าไปเบิ่งบ่
น้องเข้าไปเบิ่งแล้วบัดนี้เพิ่นก็ขึ้นสถานะกับ กับ ขึ้นสถานะว่ามีแฟนแล้วหั้นนะ
อืมแล้วนอกจากนั้นน้องก็อกหักไปเลยหรือว่าคิดไปเองหรือว่าน้องได้รู้ความจริง
อกหักหั้นแหละเนาะ
อ่าอกหักนี่อกหักแบบว่าเพิ่นบอกบ่หรือว่าน้องคิดไปเองหรือว่า
แบบเพิ่น แบบเพิ่นเงียบไปเลยหั้นนะ
อ๋อน้องติดต่อไปก็บ่
แบบเพิ่นบ่บอกบ่กล่าวบ่หยังเลย เพิ่นก็บล็อกไปเลย
อ๋อ
แล้วบัดนี้มาบัดนี้เพิ่นก็แก้บล็อก
อืมแต่ปัจจุบันนี่ก็ติดต่อเพิ่นบ่ได้เลย
บ่ได้เลย
เออก็แสดงว่าถือว่าอกหักก็บ่แม่นเนาะมันเป็นแบบใด <laughs> ถือว่าอกหักก็เพิ่นก็บ่ได้บอก เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าเลิกน้อง ตอนนั้นเพิ่นบอกเพิ่นเพิ่นเคย
บ่ อีกอย่างก็น่าจะเพิ่นก็แบบ แบบว่าเพิ่นไปคุยกับแบบ
หรือว่าเพิ่นมีแนวจำเป็นบ่
ไปคุยกับแบบคนใกล้ตัวของน้องนี่แหละ อันนี้น้องก็คิดไปแบบนี้
อืม
อีกอย่างก็คนใกล้ตัวของน้องนี่เขาอิจฉามา มัสยาน้อง
โดยหมายถึงว่าหมู่บ่
พี่น้องแบบเอื้อยน้องกันนี่แหละ
อ๋อโดย
เขาก็เป็นผู้สาวแบบแม่ร้าง
อ๋อ
คันสิเว้าก็
โดยโดยโดย
เรือนติดกันนี่แหละ
โดย อ๋อก็คิดว่าเพิ่นคุยคนอื่นแม่นบ่น้องคิดว่า
แล้วบัดนี้เพิ่นเว้าว่า ผู้นั้นไปเว้าสู่คนนั้นฟังว่าคนผู้บ่าวคนไทยฟังว่าน้องอะคุยหลายคนลมหลายคน ที่แท้น้องบ่ได้ลมไผเลยหลายคน
โดยโดย
ก็แม่นอยู่ว่า เอฟ ซี น้องมีหลายหลายคนที่แบบเพิ่นทักเข้ามา
โดย โดยโดย
แบบว่าเป็นกำลังใจให้น้อง อีกอย่างก็น้องไป
โดย
อั่น เกี่ยวข้าวเมื่อยเดะ
โดยโดยโดย
ไปเกี่ยวข้าวรับจ้าง เพิ่นก็เป็นกำลังใจให้น้อง
โดย
น้องอ้อก็ดีใจ
โดยแต่ว่าบางทีเราก็สิเข้าใจผิดกันเล็กๆน้อยๆเนาะอ่าแต่ว่าเออก็ถือซะว่าอันบ่แม่นคู่เราก็แล้วกันเนาะ <laughs> ก็คือว่าทางน้องเพิ่นก็บางเทื่อเราอาจจะว่าเข้าใจผิดก็แม่นพี่น้องเอ้ยหรือว่าทางน้องอ้อเพิ่นนี่ก็ความรักครั้งแรกก็ยังแบบว่าบ่หนักแน่นปานใด
โดย โดย โดย
ก็ถือว่าถ้าผิดพลาดมาเราก็ถ้าว่าน้องอ้อเพิ่นเนาะคิดว่าทางย้ายเพิ่นนี่หลายใจหรือว่านอกใจเพิ่นว่าจะถ้าเบิ่งแล้วก็เบิ่งคลิปน้องเพิ่นอยู่ก็เข้ามาแก้ตัวพี่น้องเนาะถ้าว่ายังรักน้องเพิ่นหรือว่ายังอันหวังดีกับน้องเพิ่นอยู่เนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้น้องอ้อก็ให้ใจเพิ่นไปจักเปอร์เซ็นต์เนาะ
โอ้ เกือบร้อยพู้นแหละ
โอ้
<laughs> เอ้า ก็ศึกษาดูใจกับเพิ่นมาก็สิเข้าเดือนแล้วเนาะ
<laughs>
อีกอย่างก็แบบ
เนาะ
เราก็เชื่อมกเชื่อใจกับเพิ่นอีกอย่างก็แต่กี้ว่าเพิ่นว่าสิให้ปิดแบบบ่ให้แบบเพิ่นมาถ่ายหั้นนะ
อืม
น้องก็
โดย
เชื่อใจเพิ่นแบบเพิ่น น้องก็เชื่อแบบฟังเพิ่นหั้นนะ
โดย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 
โดย แล้วก็มาบัดนี้พอเพิ่นเงียบไปเราก็บ่รู้จักสิว่าแนวใดแหละ
<laughs> เพราะว่าเราก็อยู่ไกลกันเนาะ
โดย
โดยเราก็บ่จักว่าเพิ่นอยู่ที่ใด
บ่สิบสิไป ซาวสิไปก็ขอให้มาถามน้องก่อนคันสิไป
อื
ว่าน้อง
ม
น้องเฮ็ดคือเขาเว้าบ่
ให้ต้องปรึกษากันก่อนถามกันก่อนเรื่องจริงเนาะอ่าอ่าว่าบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยว่าทางทีมงานเราก็ให้เป็นกำลังใจให้น้องเนาะ
โดย โดย
สู้ๆเพราะว่าถ้าสมมุติว่ามีคนอยากเข้ามาคุยใหม่นี่ก็เนาะน้องสิยินดีศึกษากับเพิ่นบ่
ยินดี
อ๋อถ้าว่ามีคนอยากเข้ามาคุยกับน้องใหม่ซั่นเนาะ
โดย
โดยแบบว่าถ้าฮักน้องจริงหรือว่าอยากเข้ามาศึกษาดูใจกันพูดพูดคุยกันไปก่อนซั่นเนาะก็ยินดีเนาะน้องเนาะ
โดย
โดยเพราะว่าอนาคตข้างหน้าเราก็บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นไปแนวใดเนาะอ่าแต่ว่าถ้าฮักกันจริงก็พี่น้องเอ้ยเข้ามาโอ้ลมกันเนาะทางน้องก็มีเฟซหยังเรียบร้อยแล้ววะ
มี
โดยอ่า ทางเฮาก็สิบ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะก็ประมาณนี้แหละเนาะก็เข้ามาอัปเดตชีวิตครอบครัวของน้องแล้วก็ ก็คือว่าน้องกำลังแบบว่าว่าอกหักก็คือว่าบ่อกหักพี่น้องเนาะเพราะว่าก็เฮาอยู่ไกลกันก็บ่ได้ฮู้คักเนาะ
โดย
หรือว่าเพิ่นเป็นจังใดจังใดเฮาก็บ่ฮู้นำแม่นซั่นถ้าว่าเพิ่นยังฮักน้องอยู่ยังหวังดีต่อน้องอยู่ก็ให้ติดต่อเข้ามา เนาะน้องเพิ่นก็ให้โอกาสอยู่บ่
ให้โอกาสอยู่
เออ อ่าอ่าพอประมาณนี้เลยพี่น้องเนาะเฮาก็ ขอขอบมกขอบใจทั้งน้องเพิ่นที่ให้ทั้งเฮาสัมภาษณ์พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็บ่ได้ตกแต่งแปลงเรื่องพี่น้องเอ้ยก็คือเรื่องจริงที่เฮาเข้ามาสัมภาษณ์กับชีวิตครอบครัวน้องนี้เนาะ ถือว่าก็คือน้องเว้าไปหั่นแหละเนาะทุกสิ่งทุกอย่างก็คือความจริงพี่น้องเอ้ยถ้าว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเข้ามาเบิ่งคลิปน้องเพิ่นหรือว่าอยากช่วยเหลือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่น้องเพิ่นเว้าไปทางเฮาก็ยินดีเป็นสะพานบุญพี่น้องเอ้ยได้มาติดต่อสอบถามทางน้องอีกเทื่อ หรือว่าอยากโอ้ลมกับน้องเพิ่นทางเฮาก็ยินดีเอาเฟซน้องให้หรือว่าอยากให้เฮาเป็นธุระเฮาก็ยินดีพี่น้องเอ้ยอะสุดท้ายนี่เฮาก็บ่มีหยังหลายขอให้ น้องนี่เป็นโชคดีเนาะต่อไปให้พบกับฮักจริงเนาะเนาะอ่าสุดท้ายของเฮาก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี
โดย โดย สบายดี
โดยสบายดี